อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูฟอคคาเซียมะเขือเทศมาฝากกันค่ะ วิธีทำฟอคคาเซียมะเขือเทศ ใส่แป้งขนมปังตรายานอวกาศ ยีสต์แห้งสำเร็จรูปชนิดจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย โรสแมรี่แห้ง พริกไทยดำบุบหยาบเปิดเครื่องนวดส่วนผสมจนเข้ากัน เติมน้ำเย็นและน้ำมันมะกอก นวดจนกระทั่งก้อนโดเนียนแล้วปิดเครื่อง แบ่งแป้งโดออกเป็น 2 ส่วน ใช้มือคลึงแป้งโดจนเนียน พักไว้ 15 นาทีเตรียมไว้ รีดแป้งโดออกเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม วางลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว พักแป้งโดจนขึ้นเป็น 2 เท่า ทาน้ำมันมะกอกลงบนหน้าแป้งโดที่ขึ้นเป็น 2 เท่าแล้ว เรียงมะเขือเทศเชอรี่ผ่าครึ่งให้สวยงาม โรยโรสแมรี่สดและโรสแมรี่แห้ง นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ประมาณ 20-25 นาที ตัดฟอคคาเซียมะเขือเทศเป็นชิ้นตามชอบ จัดลงในภาชนะพร้อมเสิร์ฟ กับเมนูฟอคคาเซียมะเขือเทศ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ